สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook แล้วก็คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมาจุดตะเกียงตรงนี้ครับ Thermos นะครับ Camp Lantern นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 8319 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ เป็นตะเกียง แสงจันทร์นะครับ ที่เขาเรียกว่าตะเกียงแสงจันทร์เพราะว่ามันมีหม้อน้ำมันสีฟ้าอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับ เป็นขนาด200 แรงเทียนนะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ การจุดใช้งานก็เหมือนกับ ตะเกียง โคเมนนะ ก็มี วาล์วน้ำมันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมโอ้มันมีรอยไหม้จากเจ้าของเดิมเขานะ ตัวนี้เป็นวาล์วน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นวาล์วเร่งหรี่นะ ถ้าตัวนี้หมุนออกนอกอย่างนี้เป็นปิดนะครับ เป็นหรี่นะ ถ้าหมุนเข้าในอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเร่งนะ ก่อนจุดก็คือปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดวาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นสูบลม สูบลมก็จะมีเป็นแกนล็อกเหมือนกันคล้ายๆของโคเมนนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีรู นะไม่ต้องเอานิ้วโป้งอุดรูก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นคลายเกลียวเหมือนกันกับโคเมนนะเกลียวล็อกเหมือนกัน สูบลมเสร็จก็ต้องหมุนล็อกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาถังเติมน้ำมันครับ ก็เหมือนกับของโคเมนนะครับ ตัวนี้ผมอัดลมไว้แล้วนะ 30 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ จุด ให้ชมครับ ก็ อย่างที่อธิบายไปนะครับ วิธีการจุดก็จะเหมือนกับตะเกียงโคเมนเลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมอัดลมไปแล้วนะ ผมอัดลมไปแล้วนะครับ วิธีการจุดก็คือ กดไฟเช็คครับ ล่อไว้ครับ จากด้านใต้นะ ตรงนี้ยังจุดจากด้านใต้นะครับ เปิดวาล์วครับ เปิดวาล์วน้ำมันนะครับ เสร็จแล้วก็คุมตัวเร่งหรี่นะครับ ค่อยๆเอาลงนะครับ ค่อยๆเอาลง มันจะมีเสียง น้ำมันออกมานะครับ เราก็ค่อยๆเอาลงนะครับ ค่อยคุมมันนะครับ ค่อยๆคุมมัน นะครับ ไฟเช็คดับก็จุดใหม่นะครับ นะครับ เปิดวาล์วน้ำมันเพิ่มครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเร่งหลีได้เหมือนกับของ โคแมนนะครับ นะครับ นี่เร่งสุดนะครับ นี่หลีนะครับก็จะหมุนออกมาเห็นไหม มันก็จะหลีได้แต่ว่า ก็ต้องให้มันสะสมความร้อนก่อนนะครับ นี่ผมจะหลีไว้ประมาณนี้ นะครับ ก็วิธีการจุดก็ง่ายๆครับ แสงจันทร์เบนซินนะครับ แสงจันทร์เบนซิน ก็เป็นตะเกียงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นแสงจันทร์ เบนซินนะครับเราเคยผมเคย จุดแสงจันทร์น้ำมันก๊าซนะครับมีอยู่ในคลิปในช่อง YouTube ของผมนะ อันนี้เป็นแสงจันทร์เบนซินครับใช้งาน ง่ายกว่าแสงจันทร์น้ำมันก๊าซนะเพราะว่ามันไม่ต้องพก แอลกอฮอล์ไม่ต้องล่อนะครับ เบนซินมันไวไฟกว่านะครับ มันจุดได้เลย ตัวนี้ เจ้าของเก่าเขาทำ ไหม้มานะครับ ก็คือ เปิดวาล์วแล้วก็ไม่ได้คุมตัวเร่งหลีนะ การจุดตะเกียงนะครับให้เราเปิดวาล์วนะอย่าง ที่ผมทำก็คือผมจะเปิดวาล์วผมจะปิดวาล์วเร่งหลีไว้ก่อนที่จะจุดนะครับ ผมจะเปิดวาล์วน้ำมันก่อนนะครับเอาไปเช็คล่อไว้แล้วค่อยมา control ตัวเร่งหลีนี้มันขึ้นมานะครับ ค่อยๆปรับนะ ไม่ใช่ว่า เปิดค้างไว้แล้วมาเปิดวาล์วปั๊บจุดไฟมันก็จะท่วมเยอะนะครับเนี่ยมันจะเป็นรอยไหม้อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำอย่างนั้น โป๊ะเรามันก็จะเป็นมีรอยไหม้ด้วยนะครับมีคราบไหม้สีดำๆติดนะครับ อันนี้คือวิธีการจุดนะครับ ตะเกียงแสงจันทร์เบนซินนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากเพจโชติวินเทจ Facebook แล้วก็ คนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับขอบคุณครับ